สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูเอและก็คุณครูออฟนะคะ จะมาอธิบายการทำใบงานของนักเรียนนะคะ
ไปดูกันเลยค่ะ
สำหรับวิชาภาษาอังกฤษก็จะเป็นเรื่อง article นะคะ หรือคำนำหน้านามนะคะ ใช้เพื่อแสดงจำนวนแล้วก็ใช้เพื่อแสดงการชี้เฉพาะนะคะคำนำหน้านามมี 2 แบบนะคะ ก็คือคำนำหน้านามทั่วไปใช้ a หรือ an นะคะต่อไปนะคะเป็นคำนำหน้านามที่ชี้เฉพาะนะคะ ก็จะใช้คำว่า the ค่ะสำหรับ article ตัวแรกนะคะ ก็จะเป็น a นะคะ a ใช้นำหน้าคำนามที่เป็นเอกพจน์ที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะนะคะ เช่น a bag นะคะ This is a bag นี่คือกระเป๋าหนึ่งใบ หรืออันที่สองนะคะ a bin. This is a bin นี่คือขยะหนึ่งถังนะคะ หรือจะเป็น a fan นะคะ This is a fan นี่คือพัดลมหนึ่งตัวนะคะสำหรับ article ตัวต่อไปก็จะเป็น an นะคะ an นะคะใช้นำหน้าคำนามที่ขึ้นต้นด้วยสระ a e i o u นะคะ ที่เป็นเอกพจน์นะคะ ยกตัวอย่างเช่น an owl นะคะ ถ้าเป็นประโยคก็จะเป็น This is an owl นี่คือนกฮูกหนึ่งตัวนะคะ ส่วน article ตัวสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นคำว่า the ใช้นำหน้าคำนามที่ชี้เฉพาะเจาะจงนะคะ เป็นได้ทั้งสระและพยัญชนะ เป็นได้ทั้งเอกพจน์และพหูพจน์นะคะ ใช้นำหน้าคำนามที่เฉพาะเจาะจงระหว่างผู้พูดกับผู้ฟังนะคะ เช่น The coffee is very hot. Don't drink it. กาแฟร้อนมาก ห้ามดื่มนะ หรือจะใช้คำนำหน้านามที่มีสิ่งเดียวในโลกนะคะ เช่น พระอาทิตย์นะคะ The sun is hot นะคะ นอกจากนี้นะคะ the ใช้นำหน้าคำนามที่เป็นลำดับนะคะ เช่น A the first letter นะคะ A เป็นอักษรลำดับที่ 1 หรือสุดท้ายนะคะ ใช้ในการบอกเครื่องดนตรีนะคะ เช่น I can play the piano นะคะ ฉันสามารถเล่นเปียโนได้ พอเราศึกษาใบความรู้เสร็จแล้วนะคะ คุณครูก็จะมีแบบฝึกหัดมาให้นะคะ แบบฝึกหัดแรกเขาบอกว่าให้วงกลมล้อมรอบ A และ an นำหน้าคำศัพท์ให้ถูกต้องนะคะ ครูจะยกตัวอย่างข้อ 1 นะคะ ข้อ 1 คำว่า apple apple ขึ้นต้นด้วยสระนะคะ เพราะฉะนั้นใช้ an นะคะนำหน้าเป็น an apple นะคะ ส่วนแบบฝึกหัดสุดท้ายนะคะ เขาบอกว่าเลือกเติมคำนำหน้านาม a an the ให้ถูกต้องนะคะ คุณครูก็จะมีคำศัพท์มาให้ทั้งหมด 8 คำนะคะ ให้นักเรียนเลือกคำว่า a an หรือ the เติมลงไปข้างหน้านะคะ